สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญาแห่งชีวิต วันนี้ผมมีเรื่องราวสำคัญที่หลายคนสงสัยทำไมเราภาวนาทุกวันทำบุญทุกครั้ง แต่กลับรู้สึกว่าบุญไม่ได้ผล ชีวิตยังคงเหมือนเดิม งานที่หวังยังไม่สำเร็จ จิตใจยังคงไม่สงบ หากคุณเคยประสบปัญหานี้ ขอให้คุณตั้งใจฟัง เพราะธรรมะที่เราจะพูดถึงวันนี้ จะช่วยให้เข้าใจความจริงเบื้องลึกของการทำบุญ และการสร้างบุญให้สำเร็จผลอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า การทำบุญไม่ใช่เพียงแค่การให้ การสวดมนต์ หรือการภาวนาเพียงผิวเผิน แต่ต้องเกิดจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์ จากจิตใจที่ไม่ประสงค์ร้าย ไม่อิจฉา และไม่ยึดติดกับผลที่คาดหวัง เพราะหากเราทำบุญโดยหวังผล หรือทำเพราะอยากให้คนเห็น บุญนั้นก็อาจไม่เกิดผลอย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตใจของเรา ความตั้งใจของเรา และสติที่อยู่กับทุกการกระทำหลายคนอาจสงสัยว่า ภาวนาทุกวันทำบุญทุกครั้ง แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น นั่นเพราะบางครั้ง เราภาวนาโดยใจฟุ้งซ่านทำบุญโดยใจไม่สงบ หรือคิดถึงแต่ผลที่จะได้รับ จิตใจที่ยังถูกรบกวนด้วยกิเลส เช่น โลภ โกรธ หลง ความภาวนาและบุญที่ทำไป จึงยังไม่สามารถแปรสภาพเป็นความสุข ความเจริญ หรือความสงบที่แท้จริง การแก้ไขคือ เราต้องกลับมาที่จิต ฝึกสติให้ตั้งมั่น ภาวนาอย่างมีสติทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้ความเมตตา ความกรุณา และความอภัยเป็นตัวนำ เมื่อตั้งใจให้ถูก แม้การทำบุญเล็กๆ ก็สามารถเกิดผลใหญ่ แม้การภาวนาเพียงสั้นๆ ก็สามารถสร้างความสงบ และความชัดเจนในใจ ทุกการกระทำจะส่องสว่าง และบุญจะเริ่มทำงาน ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไป สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ บุญไม่เคยเสียเปล่า แต่จิตใจที่ยังฟุ้งซ่าน หรือยึดติดกับผล จะเป็นอุปสรรคให้บุญไม่ปรากฏผล ดังนั้น การฝึกจิต การตั้งใจให้ถูก การทำทุกสิ่งด้วยสติและปัญญา เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเน้น เมื่อใจสงบ ภาวนาเกิดผลทำบุญเกิดผล และชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างที่คุณคาดไม่ถึงจำไว้เสมอครับ การภาวนา การทำบุญ และการเจริญสติ ไม่ใช่เพียงกิจวัตรแต่เป็นการสร้างชีวิตใหม่ การสร้างจิตใจใหม่ ทุกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ทุกการกระทำที่ตั้งอยู่บนสติและปัญญา คือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้บุญของคุณเริ่มทำงานทำให้ชีวิตสงบทำให้ใจเบิกบาน และทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยความสุขและปัญญา หลายคนอาจสงสัยครับ ว่าทำไมภาวนาทุกวันทำบุญทุกครั้ง แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยน นั่นเพราะบุญไม่ได้ทำงานเพียงเพราะการกระทำแต่ต้องทำงานร่วมกับจิตใจที่ตั้งมั่น การภาวนาอย่างมีสติ ไม่ใช่เพียงเอาเสียงสวดหรือคำภาวนาไปเรียง แต่ต้องมีความเข้าใจ เข้าใจความจริงของกายและใจ เข้าใจความไม่เที่ยง เข้าใจทุกข์ เข้าใจเหตุและผลของการกระทำ เมื่อจิตเข้าใจเช่นนี้ ภาวนาที่เราทำ บุญที่เราทำ จะเริ่มปรากฏผล
การทำบุญไม่ใช่เรื่องของจำนวนหรือความใหญ่โต แต่เป็นเรื่องของความตั้งใจ หากเราบริจาคด้วยใจที่ไม่ยึดติด ให้ด้วยใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความรักและความเมตตา แม้สิ่งเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ ภาวนาอย่างมีสติ แม้เพียงไม่กี่นาที ก็สามารถสะสมปัญญาและความสงบ และทำให้เรารับรู้ความสุขได้ชัดเจนกว่าการภาวนาเป็นเวลานาน แต่ใจฟุ้งซ่าน และอีกประเด็นสำคัญครับ หลายคนภาวนาแล้วไม่เห็นผล เพราะยังยึดติดกับความคิดและความรู้สึก ยังอยากให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นเร็ว อยากเห็นชีวิตเปลี่ยนทันที แต่ธรรมะสอนว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยทันทีทันใด ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นช้าๆ แต่มั่นคง หากเราฝึกใจให้สงบ ตั้งอยู่ในสติ ทุกบุญที่เราทำ ทุกภาวนาที่เราฝึก จะค่อยๆ เปลี่ยนเราไป และผลบุญจะปรากฏในชีวิตอย่างแน่นอน การภาวนาและการทำบุญไม่ใช่เรื่องของการสะสมเพียงอย่างเดียว แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายใน การเข้าใจตนเอง การลดละความโลภ ความโกรธ ความหลง การเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจน และยอมรับความจริงของชีวิต เมื่อใจของเราสะอาด ความทุกข์จะลดลง ความสุขจะเพิ่มขึ้น และบุญที่เราทำจะสามารถทำงานอย่างเต็มศักยภาพ จำไว้ครับ บุญไม่เคยหายไป เพียงแต่ต้องสร้างด้วยใจที่ตั้งมั่น ต้องภาวนาด้วยความเข้าใจ ต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ ต้องสังเกตใจตัวเองอยู่เสมอ หากเราทำได้เช่นนี้ ไม่ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคใด ไม่ว่าปัญหาจะหนักหนาเพียงใด บุญและภาวนาของเราจะเป็นพลังที่คอยสนับสนุนเรา คอยชี้ทางให้เราเดินไปในความสงบ ความสุข และปัญญา หลายครั้งครับ ที่เราทำบุญและภาวนาอย่างต่อเนื่อง แต่ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่เปลี่ยน นั่นเป็นเพราะเรามักมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุด คือคุณภาพของจิตใจ ไม่ใช่เพียงจำนวนครั้งของการทำบุญ หรือการสวดมนต์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การกระทำใด ๆ ที่เกิดจากจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ จิตใจที่ยังถูกรบกวนด้วยอารมณ์โกรธ อิจฉา โลภ หรือยึดติดกับผลลัพธ์ บุญนั้นไม่สามารถส่งผลได้เต็มที่ การภาวนาแม้ยาวนาน แต่ใจไม่สงบ ก็เหมือนไฟที่ไม่มีลมพัด ไม่สามารถส่องสว่างไปยังทุกมุมของชีวิต ความจริงอีกประการหนึ่งครับ คือการทำบุญที่แท้จริง ต้องมีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต เข้าใจทุกข์ เข้าใจความไม่เที่ยง เข้าใจเหตุและผล เพราะทุกการกระทำย่อมมีผล บุญที่เราทำก็เช่นกัน หากเราเข้าใจสิ่งนี้ แม้การกระทำเล็กๆ ก็สามารถสร้างผลใหญ่ แม้ภาวนาเพียงไม่กี่คำ ก็สามารถสร้างสติและปัญญา และเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างแท้จริง
หลายคนล้มเหลวในการเห็นผลของบุญ เพราะจิตใจยังไม่ยอมรับความจริง ยังต้องการให้ทุกอย่างเกิดขึ้นทันที แต่ธรรมะสอนว่า ทุกสิ่งต้องเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ การฝึกจิตด้วยความอดทน การทำบุญด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ การภาวนาด้วยสติและปัญญา จะค่อยๆ แปรสภาพเป็นพลังแห่งความสงบ พลังแห่งความสุข และพลังแห่งความเจริญ และอีกเรื่องสำคัญครับ การทำบุญและภาวนาไม่ใช่เพียงเพื่อตนเอง แต่เพื่อทุกสรรพชีวิต การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การภาวนาเพื่อความสงบของใจตัวเองและผู้อื่น คือการสร้างคุณค่าแท้จริงของชีวิต เมื่อเราฝึกจิตให้เห็นแก่ผู้อื่น การทำบุญจะไม่ติดขัด การภาวนาจะไม่สะดุด และชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขที่ยั่งยืน ลองสังเกตตัวเองครับ ทุกครั้งที่เราทำบุญด้วยความอยากได้ ความโกรธ หรือความอิจฉาแอบแฝง แม้ภายนอกดูเหมือนว่าทำดี แต่ภายในจิตกลับไม่สงบ บุญนั้นก็ไม่สามารถทำงานเต็มที่ แต่ถ้าเราทำด้วยใจที่เปิดกว้าง ใจที่ยอมรับความจริง ใจที่เป็นเมตตาต่อผู้อื่น บุญนั้นจะเริ่มปรากฏผล แม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ครับ จิตเป็นประธาน สิ่งใดเกิดจากจิต สิ่งนั้นเกิดจากใจ จิตดี ชีวิตก็ดี จิตชั่ว ชีวิตก็ชั่ว นั่นหมายความว่า ทุกความสงบทุกความสุข ทุกความทุกข์ ทุกอุปสรรค ทุกความสำเร็จเกิดจากจิตใจของเรา การฝึกจิตให้บริสุทธิ์ การภาวนาอย่างมีสติ การทำบุญด้วยปัญญา คือกุญแจสู่ชีวิตที่สงบและเจริญ และสิ่งที่เราต้องทำทุกวันคือ การสังเกตใจตัวเอง ตั้งสติอยู่เสมอ ภาวนาโดยไม่ฟุ้งซ่าน ทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พัฒนาความเมตตา ความกรุณาและความอภัย เมื่อเราฝึกตัวเองเช่นนี้ ทุกสิ่งในชีวิตจะเริ่มเคลื่อนไปในทางที่ถูกต้อง ความสุขจะเกิดขึ้น ความทุกข์จะลดลง และบุญจะเริ่มทำงานเต็มศักยภาพ วันนี้ครับ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะเคยทำบุญมาก่อนหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะเคยภาวนาแล้วไม่เห็นผล ให้กลับมาที่ใจ ฝึกสติ ภาวนาอย่างมีความหมาย ทำบุญอย่างมีปัญญา ทุกสิ่งที่คุณทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต และเปลี่ยนวันธรรมดาให้เต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความเจริญ หลายครั้งครับ ที่เราทำบุญ ทำทาน ภาวนาอย่างต่อเนื่อง แต่กลับรู้สึกว่าใจยังไม่สงบ ชีวิตยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิม นั่นเพราะเรามักมองข้ามความจริงสำคัญ คือ จิตใจของเรา จิตใจที่ฟุ้งซ่าน จิตใจที่ยังถูกครอบงำด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้บุญและการภาวนาของเราไม่เกิดผล พระพุทธเจ้าตรัสไว้ครับ ทุกสิ่งเกิดจากจิต จิตดี ชีวิตก็ดี จิตชั่ว ชีวิตก็ชั่ว นั่นหมายความว่า แม้เราจะทำบุญมากมาย ภาวนาทุกวัน แต่ถ้าใจยังไม่สงบ ยังยึดติด ยังอิจฉา ยังโกรธ บุญนั้นก็ไม่สามารถส่งผลได้เต็มที่ ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงจิตใจก่อนทุกสิ่ง
และอีกเหตุผลหนึ่งครับที่หลายคนภาวนาแล้วไม่เห็นผล เพราะเรามักทำด้วยความเคยชิน ภาวนาเพราะเคยทำ ทำบุญเพราะอยากทำ แต่ใจไม่อยู่กับการกระทำนั้นจริงๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การทำทุกสิ่งต้องมีสติ ต้องมีความตั้งใจ ต้องอยู่กับปัจจุบัน ถ้าใจฟุ้งซ่าน บุญก็เหมือนน้ำที่รั่วออกจากโอ่ง ไม่เก็บสะสมไว้ แต่ถ้าเราฝึกใจให้ตั้งมั่น ทำทุกสิ่งด้วยสติและปัญญา บุญจะเริ่มทำงาน และชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าใจเราบริสุทธิ์พอ ว่าบุญจะเกิดผล คำตอบคือ การสังเกตใจตัวเอง การรู้ทันความคิด ความอารมณ์และความรู้สึก การเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน การไม่ยึดติดกับความคิดและความรู้สึก คือการเริ่มฝึกจิตให้บริสุทธิ์ ทุกการกระทำที่เกิดจากจิตเช่นนี้ จะเต็มไปด้วยพลัง ทำให้บุญและการภาวนาของเราส่งผล และนี่ครับ สิ่งที่หลายคนยังไม่เข้าใจคือ บุญและการภาวนา ไม่ใช่เรื่องของการได้ผลทันที ไม่ใช่เรื่องของการเห็นผลลัพธ์ภายนอก แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อใจสงบ ทุกสิ่งในชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไป ความทุกข์จะลดลง ความสุขจะเกิดขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านจะลดลง และจิตจะเริ่มชัดเจน ลองสังเกตครับ เมื่อเราทำบุญด้วยใจที่รัก ใจที่เมตตา ใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้สิ่งเล็กๆ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่ แม้การภาวนาเพียงไม่กี่นาที ก็สามารถนำความสงบและปัญญามาสู่ใจ ทุกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ทุกการกระทำที่ทำด้วยสติและปัญญา จะเป็นพลังที่ช่วยให้ชีวิตเปลี่ยนไป
พระพุทธเจ้าตรัสไว้อีกว่า ผู้ที่ฝึกตนจนจิตสงบ เหมือนดวงประทีปในที่มืด ส่องสว่างไปทุกทิศ จิตใจของเขาไม่หวั่นไหว แม้ในยามลมพายุ นั่นคือคำสอนที่ชัดเจน ว่าการภาวนาและบุญเกิดผล เริ่มจากใจสงบ ตั้งอยู่ในสติ มีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ทุกความคิดและทุกการกระทำจะส่องสว่าง และนำพาชีวิตไปสู่ความสงบ
หลายครั้งครับที่เราภาวนาทำบุญหรือสวดมนต์เป็นประจำ แต่ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่เปลี่ยน นั่นเป็นเพราะเรามักมองข้ามสิ่งสำคัญที่สุด คือ ความตั้งใจและความบริสุทธิ์ของจิตใจ หากจิตใจฟุ้งซ่าน จิตใจยังเต็มไปด้วยความโกรธ โลภ หรือยึดติดกับผล การกระทำเหล่านั้นจะไม่สามารถส่งผลได้เต็มที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกสิ่งเกิดจากจิต ใจดี ชีวิตก็ดี ใจชั่ว ชีวิตก็ชั่ว การเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงจิตใจ การฝึกจิตให้สงบ ตั้งอยู่ในสติ เห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจน จะทำให้ทุกการกระทำกลายเป็นบุญที่เกิดผลจริง หลายครั้งครับ เราทำบุญหรือภาวนาโดยไม่อยู่กับปัจจุบัน ทำเพราะเคยทำ หรือทำเพราะอยากได้ผล แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า การทำทุกสิ่งต้องมีสติ ต้องตั้งใจ ต้องอยู่กับปัจจุบัน ใจฟุ้งซ่าน บุญก็รั่ว แต่ใจสงบ บุญก็เต็ม การฝึกใจด้วยสติและปัญญาทำให้บุญและการภาวนาเริ่มปรากฏผล อย่าลืมครับ การทำบุญและภาวนาไม่ใช่เรื่องของจำนวนหรือความใหญ่โต แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของใจ การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ การภาวนาอย่างมีสติ การเจริญเมตตาและกรุณา แม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ทุกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ทุกการกระทำที่ทำด้วยปัญญา จะสะสมเป็นพลังแห่งความสงบ ความสุข และความเจริญ หากคุณเคยสงสัยว่าทำไมทำบุญแล้วชีวิตยังไม่ดีคำตอบอยู่ที่การสังเกตใจตัวเอง รู้ทันความคิด ความอารมณ์ และความรู้สึก การเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจน การไม่ยึดติดกับความคิดและความรู้สึก คือการเริ่มฝึกจิตให้บริสุทธิ์ เมื่อใจสงบ ทุกสิ่งในชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไป ความทุกข์จะลดลง ความสุขจะเกิดขึ้น และบุญจะเริ่มทำงานเต็มศักยภาพ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ครับ ผู้ที่ฝึกตนจนจิตสงบ เหมือนดวงประทีปในที่มืด ส่องสว่างไปทุกทิศ จิตใจของเขาไม่หวั่นไหว แม้ในยามลมพายุ นั่นคือคำสอนที่ชัดเจนว่าการภาวนาและบุญเกิดผล เริ่มจากใจสงบ ตั้งอยู่ในสติ มีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ทุกความคิดและทุกการกระทำจะส่องสว่าง และนำพาชีวิตไปสู่ความสงบ วันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะเคยทำบุญมาก่อนหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะเคยภาวนาแล้วไม่เห็นผล ให้กลับมาที่ใจ ฝึกสติ ภาวนาอย่างมีความหมาย ทำบุญอย่างมีปัญญา ทุกสิ่งที่คุณทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต และเปลี่ยนวันธรรมดาให้เต็มไปด้วยความสงบ ความสุข และความเจริญ และสุดท้ายครับ ขอให้ทุกท่านมีใจสงบ มีสติอยู่กับทุกการกระทำ ภาวนาและทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ ให้ความเมตตาและกรุณานำทางทุกก้าวของชีวิต ขอให้บุญที่ทำทุกวันเริ่มปรากฏผล ขอให้ความทุกข์ลดลง ขอให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญ และความสว่างแห่งปัญญา ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่เบิกบาน สงบ และเปี่ยมไปด้วยความรักต่อทุกชีวิต สวัสดีครับ